เดี๋ยวเราทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็อยู่กับแบบ The Heist กันอีกแล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น part ที่ 2 กันแล้ว แต่ว่าประเด็นคือตอนนี้ผมยังไม่รู้ทางว่าจะไปทางไหนก่อนเลนเองนะครับตอนนี้ที่เราดูจากแผนที่ตรงที่อยู่ที่โต๊ะตรงนี้ ผมมีความรู้สึกว่าผมจะต้องไปไอ้ตรงห้องนี้ก่อนก็คือเนี่ยไอ้ห้องตรงนั้นอ่ะไอ้ห้องสีเขียวๆนั่นอ่ะเออนั่นแหละผมจะลองเดินไปก่อนนะครับแล้วก็รู้สึกว่าอันนี้มีไหมโอเคมันคงไม่เห็นใช่ไหมโอ้เดี๋ยวโอ้โหเริ่มมาก็จะ fail แล้วเดี๋ยวนะใจเย็นๆนะหนูเดี๋ยวก่อนนะแล้วเมื่อกี้กล้องมันหันมาเต็มๆเลยครับ เดี๋ยวดูสิ โอ้เนี่ยโอ้โหไอตัวดีไอตัวการมาแล้ว เอาซะผมใจหายเลยอ๋อก็ว่าอยู่ทำไมไหนดูซิ ไปไกลๆแล้วไม่ต้องหันกลับมานะฮะ โอเคมาเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เราจะทำก็คือเราจะวิ่งอ้อมไปนู่นเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้กล้องไม่มองนะครับมาเอ้ยเดี๋ยวข้างหน้ามันมีโอ้โห มันมี2ตัวครับเดี๋ยวฮัลโหล เอ้ยแล้วมันมีตรงนู้นด้วยแล้วก็มีตัวนู้นด้วยโอ้โหมีเยอะอะไรกันขนาดนี้ แล้วผมจะไปยังไงดีวะเนี่ย แล้วตรงนี้โอเคยังไม่มองนะยังไม่มองยังไม่มองโอเควิ่งเลยวิ่งฟัดเลยครับตอนนี้แล้วก็มีอะไรมาไหมโอเคยังไม่มีนะ Elevator Authorize อ๋อไม่มีไอ้นี่อีก ไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีอะไรวะคีย์การ์ดอีกแต่ว่า เอ้ย เสียวเนี่ยเดินแบบนี้เนี่ย Cafeteria Hacking Research เอ้ย Hacking Research เหรอ แล้วนี่ระดับไหนเลเวล2โอ้ ไม่พออ่ะ ไหนดูซิแล้วเราจะไปทางนี้ได้ปะเนี่ยทางนี้ก็มีห้องคอมอยู่เหมือนกันเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ เดี๋ยวจะจบเพจไหมเนี่ยแบบนี้ ผมว่าจบเพจเนี่ย โอเคจบเพจ3 2ฮึบ โอเคอ๋อไอตรงนี้โอเคมันไม่มองอยู่มันไม่มอง วิ่งกลับไปก่อนครับแล้วก็มาทางนี้อีกทีหนึ่งก่อน โหอันตรายอ่ะ เดี๋ยว เราจะวิ่งไปทางไหนต่อดีวะเนี่ยอันนี้ โหแย่แล้วแบบนี้ผมว่าตายแน่นอนครับแบบนี้ เอ้ยโอ้โหอันนี้ก็แฮกต่อไม่ได้แล้วคราวนี้โอ้โห ระดับพลังงานก็ใกล้จะหมดผมว่าผมต้องรีบกลับไปที่ Recharge Station ก่อนนะไหนดูซิตรงนี้มันมี Hack Research อยู่ไอ้นี่ใช่ไหมถ้าผมเดินมาตรงนี้ตรงนี้จะเป็นห้อง Research มี Research อยู่3ห้องอันนี้ก็เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้แปลว่า อันนี้ต้องเข้าได้ใช่ไหมหรือเปล่าหรือว่าเป็นอันที่เราไปเอาไอ sensor mode มาเนี่ยเพราะว่าอยู่ตรงลิฟต์ออกมาเป็น research อันนี้ที่เราเอาเซนเซอร์มาแล้วก็ ออฟฟิศเอ๊ะหรือว่าเราต้องไปออฟฟิศก่อน ผมว่าเราต้องไปออฟฟิศก่อนนะดูซิถ้าเราเดินออกไปแล้วหันขวาไปทางนี้แล้วก็วิ่งไปตรงนู้นจะเป็นออฟฟิศใช่ไหม โหเสี่ยงว่ะ ไหนดูซิ จะพึ่งแล้วกันไหนดูสิ เฮ้ยเสียวอยากวิ่งฝัดเข้าไปเลยนะเนี่ย แล้วดูมันกล้องมันหันเนี่ยครับ โหแล้ว security level มันอีกนิดเดียวมันจะหมดแล้วอะ ถ้ากล้องมันจะหันกันขนาดนี้นะ โอเค ยังครับยังโอเคยังรอดอยู่ เฮ้ยแล้วกล้องอะไรมันหันมาแถวนี้เนี่ย โอเคเพราะว่ารอละ แล้วห้องนู้นเราผ่านไปแล้วใช่ไหมแล้วก็มีห้องอันนี้เป็นห้อง research แล้วตรงนี้เอ้ย อะไรแวบๆมาตรงนี้อ๋อ คงไม่มีอะไรมั้งอันนี้น่าจะเป็นกล้องปกติ แล้วตรงนี้ ไหนดูซิแถวนี้โอเคไม่มีอะไรผมว่าน่าจะรอดแล้ว Art Department เหรอ แต่ประเด็นคือ Energy เราเหลือแค่30 Camera Maintenance อ้าวเราไม่มีไอ้นี่อีก เดี๋ยวแล้วเราต้องค้นมั่วๆแล้วกันตอนนี้ใช้ skill ค้นมั่วแล้ว เอ้ยอันนี้ไม่มีคอมไหนที่แฮกได้เลยโอ้โห ผมรู้สึกว่าระดับแค่เลเวล1นี่มันยากขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้ก็ไม่มีการ์ดด้วยแล้วไอ้นี่ตู้นี้ทำได้ไหมทำได้ไม่ได้อีก แล้วเราจะไป hacking เราจะไปแฮกอะไรต่อได้วะเนี่ย เอ้ยตกใจเมื่อกี้ โอเคไม่มีใครมองนะมาตรงจุดๆนี้แล้วก็เข้าห้องน้ำมา เฮ้ยเสียวมากเลยตอนนี้เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกล้องอะไรมันมองแถวนี้เนี่ย เอ้ยรอละวิ่งรถกลับไปอีกทีนึงโอเคฮะแล้วห้องนี้มันมี charge station อีกไหมเนี่ย ไม่มีแล้วใช่ไหม โหไม่มีที่ชาร์จเลยอยากชาร์จโอ้นี่เนี่ย เก็บมา โอเคที่ชาร์จหมดแล้วตอนนี้อย่างน้อยก็เหลือ61แต่ว่าอันนี้ hacking ระดับ3ซึ่งตอนนี้เราทำไม่ได้นะเป็นไปไม่ได้ที่จะ hacking ระดับ3เราต้องไป hack อัปเกรดก่อนอะ recharge upgrade ด้วย access to the next level นี่เราจะทำยังไงแล้วถ้าเราคันโยกอันนี้อ๋อไม่ได้แล้วอันนี้ คิดไม่ออกเลยเนี่ยเป็นแบบ puzzle ที่ผมคิดว่าน่าจะยากเนี่ยขนาดเป็น roleplay ปกติเพราะว่าปกติน่าจะผ่านง่ายๆแต่อันนี้ผ่านยากมากเลย เดี๋ยวงั้นผมเดินลัดมาตรงนี้ก่อนแล้วก็มันจะมีไอ้หุ่นกระป๋องเดินมาใช่ไหมโอเคมันจะเดินมาก่อนงั้นเราต้องรอหลบในห้องน้ำนี้ก่อนโห ผมว่ารอบนี้น่าจะเป็น part ที่ค่อนข้างเดายากเหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยผ่านไปยังวะผมรอดักดูในนี้แล้วกัน ปิดประตูไปมันจะได้ไม่ต้องมองหันมองเข้ามารู้สึกจะช่วยนะเรื่องการปิดประตูเนี่ยไหนดูที่ข้างในนี้มีอะไรไหมอ๋อไม่มีโอ้โหมี hopper ด้วย เฮ้ย มันต้องมีผมว่ามันต้องมีคอมบางเครื่องที่สามารถแฮกได้ดิ นั่นไงโอเค เรียบร้อยครับเอ๊ะแล้วทำไมมันยังเห็นติดอะไรมันเนี่ย อ้าวอย่าบอกนะ bug อะ สังงั้นเลยโอเคช่างมาแล้วกันมา ได้เข้าไปในนี้ก่อนแล้วก็ไหนดูซิไม่มีอะไรอยู่แถวนี้เลยมีแต่เวิร์กช็อปอะไรก็ไม่รู้ เอ๊ะกล้องมันหันอยู่เหรอ เนี่ยกล้องมันหันอยู่จริงด้วยครับ ไหนโอเคหันไปละ แล้วเราจะไปทางไหนต่อดีเนี่ย เอ้ยเสียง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 อีดอีดโอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มองไม่เห็น อ่ะเดินแอบเดินแถวหลังข้างหลังมาแล้วกันครับไหนดูซิเอ้ยมันไม่ต้องมันคงไม่หันกลับมาใช่ไหม โอเคมันไม่หันกลับมาครับ <laughs> โหผมรู้สึกว่ามันเป็น assassin มากเลยเนี่ยไหนเดินไปตามหลังมันไปแล้วกันครับน่าจะปลอดภัยอยู่แต่ว่าไอ้กล้องนั่นน่ะ ผมไม่รู้เลยว่าจะ hack ยังไงดีเพราะว่ามัน hack ระดับ3แล้วของผมมันเป็น hack ระดับ1หมดเลยอ่ะ คิดยากเลยเนี่ยอันนี้ เดี๋ยวเดินตามค่อยๆตามมันไปเอ๊ะไม่เอาเดี๋ยวไม่ตามมาละ Pixel Furnace เหรอ ถ้าผมลองเดินไปแถวนี้มันจะเป็นไงวะเนี่ยเอ้ยมันก็มีกล้องตรงนี้อีกโอ้โห ถ้าจะขนาดนี้นะหนูตรงนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็ระดับ3เดี๋ยวผมว่าผมต้องเดินฝ่ากล้องมันไปใช่ไหมโอเคงั้นฝ่ากล้องไปเลยแล้วกัน เนี่ยเอ้ยมันมีไอหุ่นเอ้ยอะไรยังใจเย็นๆเอ้ยเดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวอย่าเพิ่งหันมานะอย่าเพิ่งหันมา อย่าหันมานะ โอเค อย่างน้อยเราก็ยังรอดอยู่ครับเอ้ยเดี๋ยวเดินตัดไปเลยโอ เค เฮ้ยมันจะเดินมาแถวนี้เปล่าวะ แล้วนี่อะไรบิสโต เอ้ย โอเคอยู่โอเคอยู่ บิโตใช่ไหม storage เดี๋ยวไงผมต้องเดินเขาเอ้ย ไม่ โอ้โห storage โอเคไหนดูซิมีอะไรเนี่ย มี call the authorize click to restart level หรอไม่เราจะไม่ call authorize ครับไหนดูซิปีนเข้าไปในนี้เอ้ย มันต้องมีอะไรสักอย่างในนี้แน่นอนครับ ไหนตรงนี้มีอะไรมาเอ้ย เดี๋ยว เพราะว่ามันต้องมีอะไรสนุกสนุกในนี้เนี่ย โอ้ โอเคผมเข้าใจแล้ว ที่จริงเรามาแถวนี้ก็ได้ไหนดูซิ find the yellow key card เขาบอกว่า we can be recharge อะไรเนี่ย Your key card recharge research has supposed to get the green key card and camera เป็น yellow I as one simple thing can believe recharge อะไรเนี่ยเอาแล้วตกลงมันอยู่ในไหนเนี่ยไอ้การ์ดเนี่ยโอ้โหคราวนี้ซวยอีกเอ้ยมี recharge เนี่ยชาร์จหน่อยแล้วกันโอ้โหแล้วตอนนี้คือระดับเลเวลเตือนภัยของผมนี่มันจะเต็มแล้วเนี่ยเราเกือบจะแพ้แล้วไม่เป็นไรครับงั้นเรายังไม่ยอมแพ้ตอนนี้มาปีนขึ้นไปก่อนโอ้เสียงแบบนี้ผมไม่ค่อยชอบเลย เปิดได้ไหมเข้าลงไปได้ลงไปปลอดภัยไหมอะ ไปจะปลอดภัยไหมอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยไหนดูซิอันนี้ระดับ2ใช่ไหมแล้วนี่อะไรอ่ะ เรียบร้อยครับ hacking ระดับ2ได้มาแล้วครับ มาจัดเลยครับแบบนี้ โอ้ยค่อยชั่วหน่อยอย่างน้อยก็ได้ hack ระดับ2ออกมาแล้ว ไหนเปิดประตูเข้าไปมีอะไรในนี้ไหมไม่มีนะ โอเคผมบอกว่ามันจะปลอดภัยจริงๆเฮ้ยเสียง แบบนี้ไม่ค่อยชอบเลย ไหนดูซิไอ้นี่ห้องอะไรเนี่ย Research Info อ่ะ โอเค ไหน hack level 2 energy consumption 10 unit is may allow user to hack to level 2โอเคครับทำให้ได้ใช้พลังงานน้อยลงแถมยังแฮกได้ระดับสูงขึ้นด้วยโอเคมาชาร์จเสร็จละ แล้ววันนี้เราเปิดประตูเข้าออกไปได้นะ มีอะไรอยู่แถวนี้อีกไหม เอ๊ะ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 ใจเย็นๆนะเอ้ยเดี๋ยวมันกำลังเดินเข้ามาเหรอ เอ้ยใช่เปล่า ไม่ใช่ละ อ๋อไอ้กล้องตัวนี้มันพังนี่หว่าลืมไปแล้วไอ้คีย์การ์ดนี่เราโอ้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  โอ้ย โธ่ ถ้างั้นเลยโอ้โหมันเดินมาจ้า ATM ซะขนาดนี้ <laughs> โอ้โห โอ้โหไหนแล้วก็เราจะเริ่มใหม่ยังไงครับอ๋อโอเคครับ มาแล้วก็เริ่มเข้ามาตรงนี้ก่อนเนาะ hacking mode level 1แล้วก็ไปเอาเซนเซอร์ในนี้ก่อนโอเคมาเข้าไปหยิบนะครับแล้วก็กด hack ไปเรียบร้อยแล้วก็กด research info แล้วก็จะได้ข้อมูลเกี่ยวกับไอ้นี่มาโอเคเข้าใจละนะครับแล้วก็ต่อไปผมเริ่มรู้แล้วว่าต้องทำยังไงบ้างมาผมจะเล่นแบบ quick play แล้วกันตรงนี้กล้องตัวนี้เดินตัดไปเลยเดินตัดเลยเดินตัดเลยแบบนี้โอเคมา แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป reset ที่ออฟฟิศตรงนู้นมาอันนี้เราก็เดินเดินอ้อมไปก่อนนะดูซิตรงนี้ ยังรอดอยู่ไหมโอเคมี hack info ระดับหนึ่งอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงงั้นเดี๋ยวเราไปเดินไปทางนี้ก่อนครับ เอ๊ะ โอ๊ยไอตัวนี้ยังอยู่โอเคครับไหนยังรอดอยู่ไหม โอเคมาผ่านไปเลยเดินไปเรื่อยๆเลยนะจ๊ะไม่ต้องห่วงไม่มีใครตามหลังมา ไม่ต้องหันหน้ากลับมานะโอเค มาแล้วก็เดินค่อยๆเดินเข้าไปครับมาปล่อยมันไปครับ ปล่อยไปแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าเราต้องไปที่โรงอาหารใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้เราต้องไปโรงอาหารโรงอาหารอยู่ทางไหนวะลืมไปละ ดูซิตรงนี้มีกล้องไหมไม่มีกล้องนะโอเค แต่ตรงนี้มีกล้องอยู่อันนึงใช่ไหม เอ้ยตรงนี้จะรอดแบบว่าเดี๋ยวทีมบล็อกนี้น่าจะปลอดภัยสุดครับ โอเคตรงนี้ เดี๋ยวดูซิเอ๊ะทำไมอันนี้มันจะหันกลับมาหรอจะบอกนะมันจะหันกลับมาละ ไอ้ตรงนู้นวิ่งเลยโอ้โหระดับนี้วิ่งแล้ว ไอ้กิ้งหมดระดับหนึ่งโอเคมาเข้าไปเลยเอ้ยเปิดประตู โอ้เกือบไปไหมล่ะไหนดูซิห้องนี้เคลียร์ alarm status แล้วก็ hacking mode เรียบร้อยครับมารีมูฟไปให้หมดเรียบร้อย ต่อไปเดี๋ยวผมต้องกลับไป recharge ตรงป้อมนู้นก่อนใช่ไหมหรือว่าผมจะเดินลัดไปตรงนี้เลยเพราะว่าเดินลัดไปตรงนี้เลยน่าจะง่ายกว่านะเนี่ย ดูซิไอตัวนั้นโอ้ยยังไม่ผ่านยังไม่พ้น โอเคสิ่งที่เราต้องกลัวตอนนี้ก็คือไอ้กล้องตัวนี้แล้วก็เราก็พยายามเดินตัดไปตรงนี้ โหเลเวลนี้นี่ถือว่ายากนะโอ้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  โอเคมาหันหน้าไปแล้วก็เสร็จโกครับแบบนี้เสร็จโจร เดินตัดไปเลยครับ โอเคแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราต้องไปที่ไอ้โรงอาหารอันนู้นเอ๊ะ เดี๋ยวโอ๊ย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 ไอหุ่นเดินมาว่ะ เดี๋ยวไอหุ่นมันจะหันหน้าไปด้านนี้เปล่าเนี่ย โอเคตรงนี้ผมว่ามันมองไม่ถึงอะเนี่ย ไหนดูซิโอเคไอหุ่นมันไอนี่แล้วมาวิ่งฟัดเลยตอนนี้ ต่อไปก็คือไอห้อง bistro โอ้ โอเคผมต้องรีบวิ่งเข้าไปตรงนี้แล้วก็อึ๊บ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 ไม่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  โอเค รอดอยู่ครับ โอเค ผมรีบวิ่งเข้าไปตรงนี้เลยแล้วกัน มา แล้วก็วิ่งเข้าไปเก็บของครับ เออ ผมว่าผมลองค้นไอ้พวกแถวนี้ โอเค รู้สึกจะไม่มีอะไรถูกแถวนี้ มางั้นเดี๋ยวเราวิ่งวิ่งเข้าไปเก็บไอ้นี่ก่อนเลยครับ ไอ้ห้องนู้นก่อนเลย เนี่ย เพื่อจะได้เอาไปรู้ตำแหน่งคีย์การ์ดก่อน โอเค ถึงห้องนี้แล้วแล้วก็ไอ้แฮกพอบอกว่า not enough energy เดี๋ยวเราต้องกลับไปไอ้นี่ก่อนใช่ไหมเราต้องกลับไปไอ้ห้องไอ้นี่ก่อน เพราะเราไม่ได้ชาร์จ energy มาสักอันเลย เอ้ย เราจะชาร์จพอเราจะพอไหมเนี่ย โอเค ได้อัปเกรด2มาแล้ว แล้วก็อัปเกรดเลเวล2โอ้โห เหลือ2 energy แม่เจ้าจอร์ดมันยอดมาก เอ้ย เนี่ย มาอัปเกรดก่อนครับ โห ผมนึกว่า energy ผมจะหมดเละไปแล้วนั่นโอเค 50 60 78อ้าว 78 90 100 โอเค เรียบร้อยครับ ชาร์จเต็มแล้ว แล้วเราก็ต้องวิ่งอ้อมกลับไปอีกทีนึงใช่ไหมไหนดูซิตรงนี้ เอ้ย ไอถั่วหุ่นมันกลับมาวะไอหุ่นมันกลับมา มาซ่อนในนี้ก่อน เอ้ย เดี๋ยวเราเช็คในนี้ก็ได้นี่หว่า Research Info อ่ะ เช็คซะหน่อยแล้วกัน Hacking Level 2 Energy Consumption 10 โอเค อันนี้ก็จะเป็น info เฉยๆมา เก็บไปอีกทีหนึ่งครับ 98 ใช่ไหมโอเค ไอ้นี่ผ่านไปยัง หันหลังไปแล้ว งั้นเดี๋ยวเราต้องวิ่งอ้อมกลับไปอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะได้รู้ตำแหน่งคีย์การ์ดใช่ไหมโอเค คราวนี้ไอ้นั่นไปแล้ว โอเค บ๊ายบาย さよならจ้าวิ่งอ้อมกลับไปอีกทีครับ ไหนบอสโต โอ้ย ไอ้บอสบิสโตนี่มัน โอเค มันยังหันหน้ามาด้านนี้ครับ ไม่ปลอดภัยเลย เราต้องรอให้มันหันหน้ากลับไปก่อน เอ้ย เสียงมันบินมาแล้วอะเสียงมันบินมาแล้ว เสียงมันบินมาแล้ว เสียงบินมาแล้ว โอเคครับ ไม่เป็นไร ตอนนี้เรารอดแล้ว เอ้ย ผมว่าผมรู้วิธีหลบไอ้นี่แบบง่ายๆเนี่ย เออ ไหนดูซิ อันนี้ อือหือโอเคมา ตอนนี้รอดแล้วครับ แล้วก็กลับไปที่เอาห้องนี้ แล้วก็เดี๋ยวลงไปเอาไอ้นี่อีกทีก่อนครับ เอ๊ะ ตรงนี้ผมต้อง โอเค ปิดไปก่อนนะ แล้วก็กลับไปห้องนี้เพื่อที่จะแฮ็กเอาไอ้เขาเรียกอะไรอะแฮ็กเอาไอ้ข้อมูลบัตรก่อนครับ นี่แฮ็กไปเลยครับ ไหนดูซิจะได้อะไรไหม Find yellow key card กับ find green key card โอเค ในนี้มันได้บอกอะไรไหมว่า do you mean you have the wrong key card อ๋อมันแปลว่าอะไรที่ได้คีย์การ์ดผิดอัน เรา supposed to get the green key card ควรจะหยิบ แล้วก็ and a camera อะไรนะ and get the green key card and camera maintenance the yellow ห้องที่มันคุมกล้องมันมีการ์ดสีเหลืองเหรอ I add one simple thing I can't believe research ผมว่าอาจจะอยู่ในห้องอันนี้ เอ้ย เดี๋ยวมีไก่ด้วย ฮัลโหล ตบได้ไหมครับ โอ้โห ตบไม่ได้ โอเค ปล่อยมันไปครับ เอ้ย ห้องนี้ โอ้แฮกระดับ3โอเค ปล่อยมันไปแล้วกัน งั้นผมปีนออกก็ได้ครับ เอ้ย เดี๋ยวปีนโต๊ะไม่ขึ้น โอ้โห มา งั้นเราต้องไปทางไหนครับ รอบนี้ ผมว่าไปทางไอ้นี่ดีกว่า ไปไอ้ห้องที่มันมีไอ้ขโมยเกมแบนอันนี้อีกทีนึง แล้วก็ไอ้ห้องนี้ชาร์จไม่ได้แล้วเนาะ โอเค ชาร์จไม่ได้ละ ไอตัวนั้นมันหันหน้าอยู่ งั้นผมก็เดินลัดไปเลยแล้วกัน ไอ้กองนี้ก็พังอยู่คีย์การ์ดอยู่ตรงนี้ไหนดูซิเอ้ยไม่ใช่ hacking mode โอเค sensor mode ปลอดภัยครับตอนนี้ ไหนดูซิไอ้ห้องนี้ใช่ไหมที่เมื่อกี้มันบอกอะ ไหนดูซิห้องนี้ไม่มีอะไรเลย Filing cabinet โอ้โหไม่มีอะไรเลยเหรอ File cabinet คอมแล้วก็อันนี้คือห้องคุมกล้องใช่ไหมแล้วเราจะนี่ยังไงอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อ รู้แล้ว เอ้ยเสียงมันไม่ดีแล้วเนี่ย โอเคโอเคโอเค เดินเข้าไปเอ้ยจิ้มสิให้โดนสิโอ้โห เอ้ยเปิดปลดล็อกเออนั่นแหละดีมากๆมาปิดประตูไปเลยครับแล้วก็นี่อะไรเนี่ย recharge เหรอ ไหนเอากดมาขวาได้ recharge ระดับ2มาเรียบร้อยครับแล้วก็นี่ไง yellow key card นี่เอากลับมาเลยครับโอเคได้ yellow key card มาเรียบร้อยแล้วก็ได้อะไรเนี่ย achievement โอเคครับ hack อีกทีหนึ่งก่อนแล้วในนี้มีอะไรอีกไหม เรามีในตัวมี yellow key card อยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องใช้ yellow key card ใช่ไหมเพื่อที่จะไปอีกไอห้องหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะเราไอ้กล้องนี้มันยังหันมาอยู่ไหม อ่ะเดินตัดไปเลยแล้วกันโอเคเดินเข้าไปชาร์จหน่อยครับ โอเคเรียบร้อยครับเอ้ยเดี๋ยวชาร์จเพิ่มได้เอ้ยชาร์จเพิ่มได้เยอะเลยนี่หว่า level 2 game ban ถึง150เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วไหนดูซิปล่อยให้กล้องนี้มันหันไปก่อนครับแล้วก็เราเดินตัดอ้อมออกไปเลยครับ ไหนดูซิเราไอ้ห้องที่ต้องใช้ไอ้ yellow key card ตอนนั้นมันอยู่ไหนวะเดี๋ยวเราต้องดูแผนที่มาอีกรอบนึงก่อนครับ ออฟฟิศใช่ไหมอยู่ออฟฟิศออฟฟิศมันอยู่แถวไหนวะไอ้ตรงนู้นปะตรงนู้นหรือว่าไปนู่นเลยผมว่าน่าจะไปนู่นแล้วนะอันนี้ ไหนดูซิไอ้กล้องมันยังหันมาดูไหมโอเคกล้องมันไม่ได้หันมาดูผมวิ่งมาตรงนี้ก่อนนะครับ โอเครอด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  ไหนดูซิถ้าผมวิ่งมาเอ้ยผมต้องวิ่งฟัดไปแล้วเนี่ย เอ้ยผมวิ่งฟัดเลยแล้วกัน มาผมวิ่งฟัดมาตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวตั้งหลักใหม่แล้วก็เดี๋ยวเราจะวิ่งไปตรงนี้ให้เร็วที่สุดโอเค พอมาตรงนี้แล้วก็อันนี้ห้องนี้เอ้ยห้องนี้เรายังไม่ได้แฮกอยู่โอเคปล่อยมันไปแล้วกัน เฮ้ยห้องนี้ต้องใช้คีย์การ์ดนี่ไงเจอแล้วว่าแล้วผมว่าผมจำไม่ผิดเรียบร้อยครับไหนแล้วก็ได้ green key card มาเรียบร้อยโอเค แล้วได้ green key card มาด้วย แล้วอันนี้อะไร yellow key card แล้วก็ use key card อ๋อให้ใช้ key อ๋ออันนี้เป็น item use key card โอเคผมเข้าใจละ แล้วไอ้ห้องนี้มันทำอะไรได้บ้างเนี่ยโอ้ห้องนี้ไม่มีอะไรเลย อ๋อเพื่อจะเอาแค่ green key card ใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคผมเข้าใจละเอ้ยเดี๋ยวไอ้นั่นมันจะเดินกลับมาหรือเปล่า เอ้ยจะเดินมาเปล่า อ๋อโอเคมันหันกลับไปละ ต่อไปแล้วแผนที่ห้องนี้มันอยู่ไหนวะ เราต้องเดินไปที่ไหนอีกทีหนึ่งนะ ผมว่ามันต้องเดินไปสักที่หนึ่งเดี๋ยวไหนดูซิไอ้ห้องนี้โอเค sensor mode ผมเดินตัดกล้องมันไปเลยแล้วกันครับฮัลโหล it's me มาเขาเรียกว่า assassin ครับนี่ assassin เดินเดินอยู่หลังแม่งเลยแล้วกัน โอ้โหฮัลโหล โอเค แล้วตรงนี้เราจะไปที่ไหนเนี่ยคราวนี้ เอ๊ะ บัตรไอ้นี่มันอยู่ไหนโอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินเข้าไปในนี้ก่อนครับเราดูแผนที่อีกทีหนึ่งก่อนเราอยู่ห้องนี้ใช่ไหม แล้วเมื่อกี้เราไปเอา green key card จากไอ้ตรงห้องตรงนู้น ใช่ไหมตรงนู้นงั้นเราก็ต้องเดินมาอันนี้ใช่ไหมรู้สึกจะห้องนี้แล้วเรายังไม่ได้เข้าห้องไหนอันนี้ห้องน้ำตรงนี้เราเข้าไปหมดแล้วอันนี้ระดับ3อันนี้เราก็เข้าไปขโมยอันนี้แล้วมีท่ออ๋อมันมีท่อมันก็มีท่อบอกนี่หว่าแล้วมันมีท่ออย่างอื่นไหม รู้สึกว่าห้องนี้จะเป็นห้อง research กับบสโตใช่ไหม เพราะว่าต้องใช้วิธีนี้ครับ เราจะไปยังไงดีวะเนี่ย เราวิ่งอ้อมมานี่ก่อนครับเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ เอาเนี่ยนี่ไง โอเคอ๋อเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวบอกนี่โอ้ แล้วก็คันย่อครับเรียบร้อยครับเลเวล2โอ้โห ไอรอบนี้นี่ยากนะเนี่ยรอบนี้ผมบอกเลยว่าไม่ง่ายกว่าผมจะใช้กำลังสมองในการคิดได้ <laughs> งั้นเดี๋ยวเราขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับสำหรับ part นี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ก็ผมก็ขออำลากันเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับสวัสดีครับ